ได้ได้ได้
พูดมึงดีดิ
เอ้ยเอามันจริง
พอแล้วพอแล้ว
พอ
เออเอาเอาแบ่งมาให้มันตัวนึง
ตัวแรกเหรอตัวแรกเหรอ
เดี๋ยวเขา
ตัวแรกลูกเรียบร้อย
เอาได้เห็นตัวบึกแล้วกลับเว้ย
ก็เออ
เฮ้ยลูด
รู้นะ ย้อนเปล่า
อยู่อยู่ทำไมปลา
เลิกเว้ย กลับบ้านแล้ว เห็นตัวแล้ว
กลับบ้านเลยนะ
เห็นตัวแล้วกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยหลุดกลับบ้านเลยนะอย่างนี้ไม่ได้มาด้วยกัน
เดี๋ยวรูดเอาดีๆเล่น
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ตัวแรกเลยบ่ออ่ะเด็
เอา โจ้ไปช้อนตักปลาหน่อย
ฮะ
ตักปลาหน่อยเร็วนู่นกระตะบกนู่น
ให้ได้ตัวมาก่อน
นี่ขึ้นมาดีแล้ว
ไม่ต้องใช้กระชอน
ปลาเข้า
อุ้ย
อุ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าไปงัดมันอย่างนั้นเบาๆดิอย่าไปปล่อยมันอย่าไป
เข้าต่อเข้าสะพานแล้วเข้าสะพานแล้ว
โจ้อย่าแกล้งกันดิ
อย่ามันมาก ไม่ใช่อย่ามันมากไม่ใช่
เข้าสะพานแล้ว
ไอ้เหี้ยพอมึงบอกกูไม่ปล่อยแล้วชิบหาย
สามเหลี่ยมเมโลด้าเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย วิวเอาวิวเอาจีเด้จีเด้
นะนะเอาออกเอา ดึงออกเลยปึ๊ดดิ
อ๋อ เอาครับก่อนแรกของบ่อครับ
เดี๋ยวได้ลูกนะ
เดี๋ยวจะนานจะนาน
แต่ไม่แน่กูน้องตื่นตื่นกูตามมา
ต้องพ่อถ่ายสวยอย่าอย่านาน
ไม่ตายหรอก
ปิดบังไว้ก่อนเออปิดถือถืออันนี้ไว้
ไปตามต่อ